I remember a girl, I would sneak into her parents' house. I could stay for hours, and we looked into each other's eyes. Hey, I thought I was Romeo, I was looking for my Juliet.
เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากได้กำไลหินสวยๆนะคะ เนี่ยมีโอ้โหเยอะแยะมากมายเลย อันนี้คือตัวอย่างนะ รูปภาพถ่ายรูปภาพสินค้านะคะ ถ่ายจากสินค้าจริงเลย เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ก็ไปดูใน Shopee ได้นะคะ หรือว่าทักมาถามก็ได้ มีเยอะมากจริงๆเลยนะคะ เป็นหินแท้ๆเลยเกรดพรีเมียมแต่ว่าขายในราคาย่อมเยา หลายๆคนซื้อกันไปบ้างแล้วนะคะ ส่วนใครที่อยากได้เพิ่มก็มาดู ใครที่อยากได้ใหม่ๆก็มาซื้อกันจัดกันไปเลย มีเยอะจริงๆนะคะ ถ้าเห็นในแบบแล้วไม่ชอบ มาถามได้นะคะว่าสามารถร้อยแบบนี้ใช้หินอันนี้อันนี้อะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่าก็มาถามได้นะคะ ขายกันอยู่เรื่อยๆเลยนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นไหมสวยมากเลยนะ เยอะแยะมากมายหลายรูปแบบเลยนะคะ โอเค ยังไงก็อย่าลืมมาสนับสนุนกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับ Tati Tarot แล้วก็คลิปไพ่ไม่โกหกนะคะ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่ห้าแล้วถ้าจะไม่ผิดนะ น่าจะเป็น อี พี ที่ห้านะคะ แล้วก็วันนี้ก็ไม่รู้เลยว่าเราจะเปิดมาในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไพ่เขาจะออกมาเลยนะคะ แต่ที่แน่ๆเขาเขากำชับมาว่า ไม่ว่าจะออกมาเรื่องใดก็ตามไพ่ไม่โกหกแน่ๆนะคะ แต่ที่สำคัญเลยสิ่งที่ไม่โกหกอีกอย่างหนึ่งคือ โฆษณา <laughs> ถ้ามีคนดูให้เยอะก็จะได้ตังค์เข้ามาในช่องเยอะ ซึ่งตอนนี้ได้น้อยมาก เพราะว่า รายได้ที่เขาจะให้ต่อโฆษณามันลดลงเยอะ เพราะฉะนั้นจะเป็นการที่ มีพระคุณต่อเรามากๆเลยนะคะ ถ้าช่วยดูโฆษณาให้สักหน่อย แล้วก็ในช่องก็มีสินค้าต่างๆมากมายจำหน่าย อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ มา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลา มาดูดีกว่าว่า ไพ่ในวันนี้จะออกมาเรื่องใดบ้างนะคะ ไพ่ไม่โกหก วันนี้มีอะไรที่อยากจะบอกเพื่อนๆเราบ้างเอ่ย อืม มา โอ้ ใครกำลังเครียดเนี่ย อยากจะออกมาจากความเครียดจะบ้าตายอยู่แล้ว <laughs> เสียงเรา Nine of Swords Reverse ช่วยปลดปล่อยเขาหน่อยค่ะ ทุกข์เหลือเกินนะคะ Why Page of Cups Reverse ก็ทุกข์ละสิ เธอไม่แสดงออกไปตรงๆเลย บอกเขาไปเลยสิจ๊ะว่ามีใจให้ เท่านั้นแหละ <laughs> Five of Swords Reverse นะคะ คุณค่ะ คนคนนี้โกหกตัวเองเรื่องคุณอยู่นะ มันเขาไม่ได้โกหกคุณนะ เขาโกหกตัวเขาเองนะ แล้วก็ Page of Pentacles Reverse เนี่ย มีปากแต่ไม่พูด คำขอโทษด้วย จะเก็บไว้ทำไมนักหนา อีโก้แรงจังเลยนะคะ Chariot Reverse ไม่แน่ใจว่าดิวอยู่กับหนุ่มๆสาวๆ ราศีกรกฎด้วยหรือไม่ เพราะว่าชาวกรกฎเนี่ยถูกขนานนามว่าเป็นราศีที่มีการสื่อสารที่ห่วยที่สุดแล้ว <laughs> เดี๋ยว เขาบอกว่าห่วยสุดสำหรับการสื่อสารคือราศีกรกฎ แต่ว่าอันนี้จะเป็นราศีอะไรก็ได้นะคะ แต่พลังงานมันไปในทิศทางนั้น มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันอยู่ที่เดิมนะ เดินไปสองก้าวปุ๊บปุ๊บอ่ะถอยไปอีกสามอ่ะเดินไปไม่หนึ่งถอยอีกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ไม่ถึงจุดหมายสักทีนะ ปากมีแต่ไม่พูด เราก็สมน้ำหน้าเลยเนี่ยอ่ะแบกรับความทุกข์ไว้เนี่ย เฮ้ย Ten of Wands Reverse นะคะ เป็นความทุกข์ทางใจเหลือเกินที่ไม่ได้บอกคุณไป มีโอกาสเราไม่พูดเนี่ย The Wheel of Fortune Upright จักรวาลบอกว่าแล้วแต่เลยนะ อุตส่าห์ให้มาเจอกันแล้วก็เสลอเอง ไม่ยอมไปบอกเขาเองว่ารู้สึกยังไง แต่พอมีปากก็พูดไปเรื่อย อันนี้จักรวาลบ่นให้เขานะคะ จักรวาลไม่ได้บ่นให้คุณนะ บ่นให้เขา เพราะเขามีโอกาสที่จะบอกคุณตั้งหลายครั้ง แต่เขาไม่ทำ <laughs> เขาไม่ทำ <laughs> อ่ะ Four of Swords Upright คุณขาคุณอาจจะเห็นคนคนนี้แสดงออกกับกับกับคุณว่า เขาไม่ได้จะแคร์อะไรเลย ชีวิตเขาก็ใช้ไปวันวันหนึ่งปล่อยวาง ไม่ได้รู้สึกร้อนหนาวใดๆที่ไม่ได้คุยกัน เพราะจากหน้าไพ่แล้วนะคะ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคุยกันน้อย หรือไม่ได้คุยกันเลย เงียบสงบ การสื่อสารกลับหัวกลับหางหมดเลย ไม่งั้นเราไม่บ่นหรอกว่า มีปากแต่ไม่พูด มือก็มีแต่ไม่พิมพ์นะคะ โอ้ยไม่ไหว เอ้า แสดงออกไปแบบนั้นแต่ไม่รู้รู้สึกแบบไหนนะ แต่ที่แน่ๆมีความลับอยู่นะคะ Ace of Swords Reverse จ้า ความลับก็รอเวลาที่จะระเบิดปะทุออกมาเหมือนลาวา ปัง ระเบิดตุ้มเลย <laughs> อ่ะ Queen of Wands Upright เราคิดว่าเขามีความหมั่นไส้คุณเบาๆที่คุณ ไม่ได้ทุกข์ได้ร้อนจริงๆที่ไม่มีเขานะคะ แต่ตัวเขาเนี่ยเขา แสดงไปแบบนั้นเราตอบไม่ได้นะว่าเขาทุกข์ไหม แต่เราคิดว่าน่าจะทุกข์นะ เพราะว่าไพ่ใบแรกอะ เขาก็เรียกร้องจากคุณแล้วตั้งแต่ต้นว่า กรุณา กรุณาเถอะ ปลดปล่อยเขาจากความทุกข์นี้ได้ไหม แล้วคุณอยากจะบอกเขาว่าอะไรคะ เราตอบแทนได้เลย คุณก็บอกว่า เอ้า เธออยากปลดปล่อยความทุกข์ของเธอ เธอก็ออกมาสิจ๊ะ พูดค่ะ มีอะไรพูดมา สื่อสารค่ะ แค่นี้เลยค่ะ ปัญหาอยู่ตรงนี้เลยที่ไม่คุยกัน เพราะว่าจักรวาลก็บอกอยู่ว่า อุตส่าห์พาให้มาเจอกันแล้ว แต่ทำไมมีอะไรไม่พูดไม่คุย เนี่ย คุณก็ไปเฉิดฉายใช้ชีวิตแฮปปี้ของคุณแล้วก็ แล้วก็มันทำให้เขา อย่างที่บอกเนาะ หมั่นไส้นิดหน่อยที่คุณดูไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไรเลย แล้วเขาจะให้คุณทุกข์อะไรคะเนี่ย <laughs> ไม่เข้าใจนะ อ่ะ จากหน้าไพ่วันนี้เลยนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนมากมาย การที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้เลย มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับบุคคลที่สามหรือใครใดๆ ต่อให้กรณีของคุณเองนะ สถานการณ์ของคุณอาจจะตัวเขามีคนนู้นคนนี้อยู่แล้ว อาจจะแต่งงานแล้วมีคู่อยู่แล้วหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ แต่ตรงนี้เลยสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เป็นปัญหาเลยสำหรับความสัมพันธ์ที่จะไปต่อ ปัญหาเดียวเลยก็คือคนคนนี้มีอุปนิสัยแย่ๆอยู่อย่างคือ เป็นคนที่ชอบเก็บอะไรไว้กับตัว มีอะไรก็ไม่พูดไม่บอก ก็แค่บอกคุณก็รู้แต่ไม่บอกแล้วประเด็นคือ ความลับที่อยู่ในใจ <laughs> เยอะมาก อยากรู้ใช่ไหม มา ถึงจุดที่ต้องเปิดและเราจะพาคุณแหกเองฮึบ Why the High Priestess ค่ะ เขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอกไม่คุยกัน ไม่ต้องเปลืองเน็ต ใช้โทรจิตก็ได้ งั้นแกก็ไปคุยกับนกแก้วนกขุนทองเถอะค่ะ เพราะว่าตรงนี้เลยเราเป็นมนุษย์นะ เราอยากคุยแบบสื่อสารเหมือนมนุษย์ปกติทั่วไป แต่ถ้าเธอคิดว่าเธอใช้โทรจิต เธอก็ไปคุยกับ แมลงมุมเอ่ยจิ้งจกตุ๊กแกก็ได้นะ อ่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาสื่อสารกับคุณทางโทรจิตเอง พิมพ์ทิ้งไว้ได้นะคะว่าคุณสามารถสื่อสารกับเขาได้หรือไม่ <coughs> เดี๋ยวเสียงหาย เราหมั่นไส้พลังงานเขามากจริงๆนะ เอ้า โอ้ยแล้วสอดจอกมาเยอะอะไรนักหนาเนี่ย เอ้าสิบสิบดาบนะคะ Ten of Swords เนี่ยจิ้มหัวใจเจ็บปวดเหลือเกิน กับความรักครั้งนี้ทั้งๆที่คุณก็ยังไม่ได้ทำอะไรให้เลยนะเนี่ย คุณแค่ใช้ชีวิตแบบปกติ อุ้ย Queen of Swords คุณค่ะเขามีอะไรก็ไม่รู้ในใจมากมายติดลบมาก เราบอกแล้วว่าเขาหมั่นไส้คุณที่คุณมีเสน่ห์ เราคิดว่าพลังงานแบบนี้คงหนีไม่พ้นการที่ไปแอบสอดส่องชีวิตของคุณแน่ๆ ถึงแม้ว่าจากหน้าไพ่ทั้งหมดตรงนี้ยังไม่มีไพ่ส่องเลย แต่พลังงานออกมาในรูปแบบที่คนคนนี้มีการเคลื่อนไหว Behind the scene ลับหลังคุณนะคะ แล้วการเคลื่อนไหวเหล่านั้นเราขออนุญาตเผือกดีกว่าว่าคืออะไร เพราะดูเหมือนเขารู้ดีเหลือเกินเรื่องของคุณเนี่ย โอเค Four of Cups Reverse เขากลัวคุณไม่เอาเขาค่ะ เขาถึงต้องไปสืบ ดังนั้นอย่างที่บอกเนาะว่าเบื้องหลังเนี่ย ก่อนที่จะทำตัวเสลอมาโดยตรงแล้วให้คุณปฏิเสธเทไปเนี่ย เขาคิดว่าสิ่งที่เสลอน้อยที่สุด <laughs> ก็คือ การที่แอบทำอะไรลับหลังคุณเงียบๆแล้วไปสอดส่องดูชีวิตของคุณ จากนั้นก็มาเจอคุณใช้ชีวิต happy สวยขึ้นหล่อขึ้น มีคนสนอกสนใจคุณมากขึ้น แล้วเขาก็จะเป็นจะตายจากตรงนี้นะคะ เพราะว่า หมั่นไส้คุณมาก รับไม่ได้ทำไมไม่ทุกข์เลยที่เขาเป็นอย่างนี้ เอ้ย เราอยากด่าคุณ เครื่องเครื่องด่ามันเริ่มติดแล้วอะ เราอยากด่าเขาจริงๆนะ อ่ะ มามีอะไรอีก <laughs> ฮึบมา เนี่ย Temperance เราเอาแต่ใจตัวเองมากเลย เรียกร้องให้ทุกคนบนโลกนี้ต้องไปโอ๋เขาในขณะที่ตัวเองทำตัวห่วย ไม่ต้องโอ๋นะคะคุณขา ตอนนี้นะสิ่งที่เราจะสามารถแนะนำคุณได้ก็คือ ถ้าคุณรู้สึกว่าที่อ่านมาทั้งหมดมันเป็นเรื่องจริง คือคุณไปพัฒนาตัวเองสวยขึ้นหล่อขึ้น ดูมีออร่ามากขึ้น เป็นที่ต้องตาต้องใจทั้งเพศตรงข้ามและก็เพศเดียวกันเนี่ย มันทำให้เขายิ่งแบบ <laughs> ดีดดิ้นนึกออกไหม จะเป็นจะตาย ทำไปค่ะสนุกดี เรานี่นะ เราบอกเลยว่าเราไม่ได้เป็นคนอ่านไพ่ เราไม่ได้เป็น tarot reader สายขาวนะ เราอะสายดำมืดเลย อะไรที่ ไม่ควรแนะนำเราก็อยากจะแนะนำเอาเมื่อกี้พูดไปแล้ว อย่างเช่น ถ้าเขาจะเป็นจะตายใช่ไหม ให้มันตายไปเลยค่ะ สนุกดี โรคจิตเบาๆนะเราอะจริงๆ เอ้า ก็ทีเขาเวลาเขาทำกับคุณ เขาไม่เห็นคิดเลยว่าคุณจะรู้สึกยังไงใช่ไหม ก็จะเป็นอะไรไปถ้าเราทำเหมือนที่เขาทำกับเราเนี่ย เขาพ่อเราสอนว่า treat people the way people treat you ก็คือ ทำปฏิบัติอย่างที่คนอื่นเขาปฏิบัติกับเราเนี่ย ถ้าเขาดีมาเราดีกลับ เขาไม่ดีเราก็ ทำเป็นต้องดีเพื่อใช่ไหม แม่ขอดูไพ่ข้อความซิว่าเขามีอะไรที่จะพร่ำพรรณนาตรงนี้ โอ้ยลิ้นเราก็พันกันนะเนี่ย มีอะไรที่เขาจะพร่ำพรรณนาตรงนี้บ้าง จะมาเว่นเวอร์งอแง ทำตัวเป็นเหยื่ออีกหรือเปล่า แล้วก็จะมา gaslight ให้คนอื่นผิดไม่ได้นะจ๊ะ พลังงานมันไปทางนั้นด้วยนะเนี่ย เอามาฮึบฮึบฮึบ เฮ้ย เอ้าคุณก็เปลี่ยนไปด้วยส่วนหนึ่งมันก็เลยทำให้สถานการณ์เปลี่ยนไป <laughs> เขาบอกว่ามันมีเรื่องใหญ่ๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นด้วย ตอนนี้เขากำลังคิดอยู่ว่าเอาไงต่อดี เอาไงดีนะ เอาไงดี เอาไงดี ส่วนหนึ่งมันมาจากคุณนี่แหละคุณ ที่เขาบอกว่าคุณสวยขึ้นหล่อขึ้นแล้วก็พลังงานเฉิดฉายขึ้นนะคะ สมน้ำหน้าแก <laughs> ฮึบ อ่ะเขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณบ่อยมากเลย แล้วก็ยังสัมผัสพลังงานของคุณได้อยู่รอบๆตัว หรือภาษาบ้านๆที่เรานิยมกันใช้กันก็คือว่า เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย เขาคิดถึงคุณแทบจะทุกวินาทีนะคะ โอ้ sabotage ไปแล้วจะเถอะอืมอืมอืม อ่ะเขาบอกว่าเขาก็กังวลกังวลนะว่าการที่เขาทำตัวผีบ้าผีบอแบบเนี้ย ไอ้รูปแบบเดิมๆที่มันเป็นเขาเนี่ยขี้ขลาดตาขาวตาแหกรีบหนีไปก่อนก่อนที่คุณจะเทเขาเนี่ย มันจะทำให้เป็นการทำลายความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า และเราก็ตอบเขาไปว่า yes มันเป็นไปแล้วจ้า เรียบร้อยแล้วด้วยทำลายแล้ว ไม่เหลือเลย พังสมมัน <laughs> อ่ะ เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครๆเลย ยกเว้นกับคุณ คุณคะจำไว้นะที่เราบอกคุณมันอาจจะดูเร็วๆนิดนึงนะที่แนะนำไปแบบนั้น อย่าไปใจดีมาก ถ้าเขาจะดิ้นพลาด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 เหมือนกิ้งก่าถูกน้ำร้อนลวกก็ let it be ปล่อยให้มันเป็นไป let it be ร้องเพลงเดี๋ยวเขามาเก็บค่าลิขสิทธิ์อีก <laughs> let it be let it be let it be นะคะ อย่าไปสนใจเยอะ เอาตัวเองก่อน เนี่ย ไปเสริมสร้างความงามความหล่อให้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ให้เขารู้สึกอิจฉาตาร้อนหมั่นไส้จนชักไปเลยค่ะ สะใจสุด อ้าวมา ฮึบ อึ๊บ โอ้สม <laughs> เขาถามว่า ถ้าเขากลับมาขอร้องคุณให้กลับมาเนี่ย คุณจะปฏิเสธเขาปะ คุณหายโกรธเขายัง อุ อุอุอุ อุ๊ย เราอะเราไม่ตามใครนะคุณเราบอกเลย เราไม่ได้หมายความว่าเรามั่นหน้ามั่นโหนกว่าเราสวยนะ แต่คุณพ่อเราค่ะ คุณพ่อเราอะ เป็นคนที่หล่อมาก อันนี้เราเราขออนุญาตพูดนะเผื่อ คนอื่นจะได้เอาไปใช้บ้าง พ่อเราเป็นคนที่หล่อมาก เราพูดเลยโคตรหล่อหน้าคล้ายๆคุณแซมยุรนันท์ขนตายาวๆจมูกโด่งเว่อร์ๆงั้นเลย เสร็จแล้วก็จะมีสาวๆเข้ามาหาตลอดเวลาทั้งๆที่ก็มีเมียและมีลูกเยอะแยะแล้วนะคะ เมียไม่ได้เยอะนะเมียมีคนเดียวคือแม่เรา แต่ลูกอะไรคน แต่ก็ยังมีสาวๆมาวุ่นวี่วุ่นวายอยู่ตลอด แล้วพ่อเราเนี่ยก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่น แล้วก็ มีร้านตัดสูทด้วย แล้วก็จะชอบมีสาวๆมาละอ่อยเหยื่อ มาตัดชุดค่ะสูทอย่างนั้นอย่างนี้ พอจุดวัดตัวนี่เขาก็จะกระดีกระดานะ พออยากให้พ่อเราไปสัมผัสนะ ถามว่าพ่อเราชอบไหมผู้ชายก็มั่นหน้ามั่นโหนกไปตามเรื่องตำราวแหละ แต่พ่อเราก็จะสอนอยู่เสมอว่าจำไว้นะลูกเราเป็นผู้หญิง มันไม่เกี่ยวหรอกว่าเราต้องมีศักดิ์ศรีไม่ตามผู้ชายตัดตรงนั้นทิ้งไปเรื่องศักดิ์ศรีไว้ก่อน เอาแค่ว่า mindset ผู้ชายเนี่ย อันนี้ใช้ได้กับผู้หญิงด้วยนะคะหนุ่มๆ ใช้ได้กับผู้หญิงด้วยใช้ได้ทั้งหมดเลย แต่ว่าเราขอเน้นเรื่องเป็นผู้ชายแล้วกันเพราะว่าสาวๆมาดูกันเยอะ พ่อเราบอกว่าณจุดนึงเนี่ยนะคนเรามันจะมีความมั่นหน้ามั่นโหนกเป็นทุนเดิมอยู่แล้วล่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีคนเข้าหาเยอะๆเพราะพ่อเราก็เป็น <laughs> ดังนั้นแล้ว ถ้าเราอยากเอาชนะเขา อย่าไปแสดงออกโดยการที่ทำเหมือนว่าโอ้โหเขาเป็นโอ้โหเทพเจ้า Goddess โคตรหล่อโคตรเจ๋งอยากได้มาก อย่ามันไม่เร้าใจ และคนที่เร้าใจพ่อเราที่สุดก็คือแม่ของเราเองค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม นางมาจากชาติตระกูลที่ดีค่ะ ลูกลูกคนมั่งมี ลูกคนมีหน้ามีตา แล้วนางก็จะแบบศักดิ์ศรีแรงนึกออกไหมปิ๊งพ่อเรานางก็ไม่แสดงนะก็เฉยๆเสร็จแล้วก็ให้พ่อเราตามจีบค่ะ แล้วพ่อเราหายไปนะ ก็มีช่วงหายไปเหมือนกัน เพราะสมัยก่อนพ่อเราเป็นนักบินด้วย <laughs> ทีนี้แม่เราก็ไม่ตามเลย เราเคยถามแม่นะแม่คิดถึงไหมก็คิดถึงแต่ไม่ตาม ฉันก็สวยของฉัน ไม่มีคนนี้ฉันก็หาใหม่ดังนั้น พ่อเราสอนว่า อยากให้เขาได้เรา อย่าตาม อย่าตามมนุษย์เรามันจะมีบางอย่างที่ทริกเกอร์ บางอย่างในตัวเราคือ ถ้าใครยิ่งแสดงเหมือนไม่อยากได้เรา เรายิ่งอยากได้เขานะคะ อันนี้ขออนุญาตพูดเรื่องส่วนตัวเลย ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดู เราบอกไปเรื่อยๆเลย ว่ามันจะมีอะไรที่ยกตัวอย่างมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆ เพราะว่าคุณก็มาดูด้วยเรื่องส่วนตัว แต่ถ้าไม่ชอบที่เจ้าของช่อง ที่ใช้เงินส่วนตัวซื้อไพ่ซื้ออะไรมาอ่าน แล้วเล่าเรื่องส่วนตัวก็ไม่ต้องฟัง แต่สำหรับคนที่คิดว่ามันเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะ ที่เราเล่ามายืดยาวเนี่ย มันจะมีจุดเล็กจุดน้อยที่ทำให้คุณรู้ว่าเพราะอะไรมนุษย์เรามันถึงเกิดการกระตุ้นกับสิ่งที่เหมือน รีเจ็คเรานึกออกไหมที่แบบปฏิเสธเราเพราะทุกคนต้องการเอาชนะ มนุษย์ทุกคนมีอีโก้อยู่ในตัว อันนี้ก็เหมือนกัน ที่เขาจะเป็นจะตายอยู่อย่างเงี้ย เพราะว่าคุณเป็นแบบนี้ แล้วคุณก็ไปหว่านเสน่ห์เรื่อยเปื่อยได้เลย ไม่ต้องกลัวใครว่าคุณเจ้าชู้ แต่คุณอย่าไปทำจนติดเป็นสันดานก็พอ พอกรุบกริบ พอเช็คเรตติ้งก็พอนะคะนะตามนี้ เพราะเท่าที่ดูแล้วคือ วิธีเดียวเลยที่จะทำให้คนนี้อยู่นิ่งก็คือ คุณเห็นคุณค่าของตัวเองมากๆ value ตัวเองเยอะๆ แล้วก็แสดงให้เขาและคนอื่นๆเห็นว่าคุณมีความเคารพในตัวเองมากเพียงพอ มากเพียงพอและรักตัวเองมากเพียงพอที่จะไม่ไปฟูมฟายเว่นเวอร์เรียกร้องความรักจากคนอื่น เราถึงไม่ตามใคร อย่างที่บอกไปไม่ได้มันหน้ามันโหนกแต่เราถูกเลี้ยงมาแบบนี้นะคะ โอเค มาทีนี้มาดูซิว่าตัวคุณเองคุณมีอะไรที่คุณอยากจะบอกกับ คนมันหน้ามันโหนก <laughs> คนนี้บ้างนะคะ คุณรู้ไหมครั้งหนึ่งนะ ถ้าเราเคยไปตามใคร มันจะทำให้คนคนนั้นจำ pattern แล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาก็ตามเรา เพราะฉะนั้นเราหายไปสามวันสี่วันเดี๋ยวเขาก็มา แต่ถ้าคุณ คุณเปลี่ยนบทบาทอ่ะคุณอาจจะเคยตามใช่ไหมแต่ถ้าคุณเปลี่ยนบทบาทใหม่เลย เขาคิดว่าเดี๋ยวสามวันนะคุณต้องต้องตามแน่ๆเดี๋ยวส้มต้องตามบอยแน่ๆแล้วถึงเวลาจริงๆส้มปูเป้อะไรก็ตามแต่บอยพี่ศักดิ์เนี่ย มันเป็นชื่อตัวละครแล้วนะคะเผื่อใครเข้ามาดูเพราะว่าเราไม่ได้พูดถึงคนพวกนี้น่ะแหละ แล้วคุณก็เปลี่ยนบทบาทใหม่ ไปใช้ชีวิตของคุณให้มีความสุข แล้วสิ่งที่มันเป็นแพทเทิร์นเดิมๆที่เขารอคอยว่าเดี๋ยวคุณก็ทักมาเนี่ยแล้วมันไม่เกิดขึ้นมันจะทำให้เขาแบบ เหมือนถูก bruise อีโก้และ bruise ก็คือเป็นรอยช้ำเป็นอะไรที่เป็นแผลข้างในและ ต่างกับ boost นะคะ boost นี่คือยิ่งไปเพิ่มให้เขา เพราะฉะนั้นเลือกใช้ให้ถูก boost หรือ bruise นะเอาให้ถูก แล้วจะรอด ลองดูไม่เป็นการเล่นเกมแต่อย่างใดการที่คนเราเห็นคุณค่าตัวเองไม่ใช่เป็นการเล่น Mind Games นะคะ อ่ะแม่คุณอยากบอกอะไรเขา โอ้ย ตายแล้วหยิบมาได้เหมือนคลิปคราวก่อนเลยก่อนหน้านี้ อ่าน่าจะเป็น อี พี สี่มั้งได้ไพ่ใบเดียวกันเลยคุณบอกว่าคุณรู้นะว่าบางสิ่งบางอย่างระหว่างการเดินทางของเราทั้งคู่เนี่ย มันถูก trigger มันถูกกระตุ้นอยู่แหละเป็นเรื่องปกติซึ่งในบางบริบทมันก็ไม่ได้มีความสนุกใดๆเลยมันเหนื่อยมันท้อแท้แต่ว่าแทนที่เราจะไปทำตัวเองเหมือนเป็นเหยื่อ เราเก็บสิ่งพวกนี้ไปเรียนรู้แล้วก็แก้ไขจากข้อผิดพลาดทำมันใหม่ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมจะไม่ดีกว่าเหรออันนี้คุณบอกเขานะคะ พอแลดูว่าเขาจะทำตัวเองเป็นเหยื่อเหมือนคลิปก่อนเพียงแต่ว่า มันมีความแตกต่างกันบางอย่างนั่นแหละนะลองไปดูก็ได้คลิปที่แล้วแต่ณตอนนี้เลย ตามที่เราแนะนำไปลองเอาไปใช้ดูนะคะเพื่อนๆโอเคประมาณนี้รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะคะขอบคุณทุกคนเลยที่สนับสนุนทางช่อง อย่าลืมมาซื้อไพ่ซื้อหินซื้อเทียนหอมนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ดูโฆษณาให้ด้วยเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย วันนี้ Tati Tarot มีสินค้ามานำเสนอค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบอะไรหอมๆนะคะ อย่างเทียนหอมอะไรแบบนี้เนาะวันนี้เราก็มีมาให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้เป็น wax melt นะคะ wax melt มีหลากหลายกลิ่นหลากหลายแบบมากเลยนี่ก็ใช่ แล้วก็ อันนี้ด้วยจะมาในรูปแบบเหมือนช็อกโกแลตนะคะ มาซื้อได้เลยนะคะ มีเยอะมากมายเลย แล้วก็อันนี้อีกเป็น wax melt มีเยอะหลายกลิ่นนะคะ แต่ละคอลเลกชันมีอยู่ประมาณ แปดถึงเก้า กลิ่น แล้วก็ อันนี้เป็นเทียนหอมซ่อนข้อความจากจักรวาลนะคะ เป็นข้อความที่ให้กำลังใจเหมาะกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตของคุณเนาะ อันนี้นะคะสามารถเป็นของขวัญให้เพื่อนๆก็ได้ด้วยนะ จุดไปสักพักหนึ่งแล้วเขาก็จะมีข้อความขึ้นมาเป็นข้อความให้กำลังใจต่างๆ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นเทียนหอม The Fortune เขาจะมีสีซ่อนอยู่ข้างใน จุดไปจุดมาจะมีสีต่างๆเกิดขึ้นมานะคะ อย่างที่บอกไปคือ สีน้ำเงินนะคะ จะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ที่เป็นเรื่องดีๆ สีแดง ความรักแท้ก็เริ่มจะเข้ามา แล้วก็สีดำนะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่ดีๆ เพราะฉะนั้นอยากได้มาซื้อไป มันก็จะเป็นเทียนเสี่ยงทายแหละ อย่างที่บอกจุดเราก็จะมีสีให้เลือกนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเทียนสำหรับราศีต่างๆมีครบทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ พร้อมหินบำบัดข้างในด้วยนะ มีครบเลย อันนี้เป็น เทียนหอมซ่อนข้อความเช่นเดียวกันนะคะ จะเป็นข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณ เป็นในรูปแบบคล้ายๆกับ pick a card อะค่ะ แต่จะไม่ได้เป็นเทียนหอมในรูปแบบที่ว่า เราเลือกข้อความเราส่งไปให้คนนู้นคนนี้นะ ไม่ใช่ อันนี้เขาจะเป็นในรูปแบบที่ว่า เหมือน pick a card เลยว่าที่คุณจุดไปเนี่ย คนที่อยู่ในใจของคุณเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณเนาะ ส่วนอันนี้เทียนหอมบอกรักนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านในแป๊บหนึ่ง อ่าเนี่ยจะเป็นหัวใจอย่างนี้นะคะ เป็นเทียนหอมบอกรัก เพราะว่าข้างในเขาจุดไปแป๊บหนึ่งจะมีข้อความบอกรักขึ้นมาให้ ข้อความเลือกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราทำมาแล้วเรียบร้อย แต่รับรองว่าเป็นข้อความจริงๆนะ สำหรับอันนี้ใครที่ชอบข้อความซุกซนซุกซนหน่อย เทียนหอมสีดำนะคะ อาจจะเหมาะสำหรับสาวๆซื้อให้หนุ่มๆหรือว่าหนุ่มๆซื้อไปจุดเองก็ได้กลิ่นหอมมาก ข้อความมีให้เลือกเยอะเลยนะคะ เนี่ยเลือกได้จะเป็นข้อความที่ซุกซนซุกซนหน่อย อันนี้สำหรับหนุ่มๆที่อยากซื้อให้สาวๆหรือสาวๆซื้อไปจุดเอง หรือแม้แต่กระทั่งซื้อไปเป็นของขวัญเพื่อนก็ได้อีกนะคะ โอเค ยังไงก็อย่าลืมมาสนับสนุนกันนะคะ มีอีกมากมายหลายแบบเลยใน Shopee ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะคะเพื่อนๆ